สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาให้ความรู้ในเรื่องของ อารยธรรมยุโรปสมัยกลาง ค่ะเรามาเริ่มกันที่ความเป็นมาของอารยธรรมยุโรปสมัยกลางหรือยุคกลางนะคะ เป็นหนึ่งในการแบ่งช่วงเวลาในประวัติศาสตร์โลกนำหน้าด้วยอารยธรรมสมัยคลาสสิกและตามหลังด้วยสมัยใหม่ นักประวัติศาสตร์โลกได้กำหนดช่วงเวลาสมัยกลางของสากลโลกไว้ว่า การล่มสลายของจักรวรรดิโรมันตะวันตก ในคริสตศักราช 476 เป็นจุดเริ่มต้นของสมัยกลาง เพราะหลังจากการล่มสลายของจักรวรรดิโรมันตะวันออก กลายเป็นจักรวรรดิ ไบเซนไทน์การล่มสลายของมหาอำนาจทำให้ยุโรปแตกอาณาจักรอีกมากมายและไม่มีสื่อแปล จนตกเป็นเหยื่อของการรุกรานจากชนชาติภายนอก คริสตศาสนาจึงกลายเป็นที่พึ่งและสถาบันสูงสุดของยุโรปสมัยกลาง ซึ่งในยุโรปสมัยกลางนะคะ จะเป็นการปกครองในระบบขุนนาง หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าระบบฟิวดัลหรืออาจเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าระบบศักดินาสวามิภักดิ์ซึ่งหมายถึงความสัมพันธ์ระหว่างเจ้านายกับข้าในเรื่องเกี่ยวกับการหาผลประโยชน์ของที่ดิน เริ่มจากกษัตริย์นะคะ มอบที่ดินให้แก่ขุนนางเพื่อตอบแทนความดีความชอบ ขุนนางก็จะทำหน้าที่ปกครองผู้คนที่อาศัยอยู่ในที่ดิน และมีพันธะต่อกษัตริย์โดยส่งคนไปช่วยรบค่ะ ลักษณะของระบบฟิวดัลนะคะ ก็จะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างลอร์ดกับ vassal เป็นระบบการกระจายอำนาจออกจากศูนย์กลางกษัตริย์ ไปยังขุนนางแคว้นต่างๆ ซึ่งขุนนางนะคะก็จะมีกองทัพเป็นของตนเอง หน้าที่ของลอร์ดนะคะคือผู้พิทักษ์รักษา vassal และที่ดินของ vassal จากศัตรู ให้ความยุติธรรมปกป้องคุ้มครองในการพิพากษาคดี โครงสร้างทางสังคมของระบบฟิวดัล กษัตริย์จะมีฐานะเป็นลอร์ดสูงสุด โดยมีขุนนางเป็น vassal มีพันธะผูกพันทางหน้าที่ต่อกัน กษัตริย์จะพระราชทานที่ดิน เป็นการมอบหมายอำนาจในการปกครองให้กับขุนนาง อำนาจของกษัตริย์ก็จะอ่อนตัวลงในการที่จะปกครองราษฎรที่อยู่รอบพระนคร ดินแดนส่วนอื่นๆ จะเป็นของขุนนาง และมีความผูกพันกับกษัตริย์โดย การยกย่องให้เป็นหัวหน้า มีข้อผูกพันกับกษัตริย์ เพราะมีดินแดนอยู่ในอาณาเขต จึงยอมเป็น vassal ซึ่งมีหน้าที่ช่วยเหลือพระเจ้าแผ่นดินยามสงคราม ที่ดินที่กษัตริย์พระราชทานให้สามารถริบคืนได้ ถ้าหาก vassal ไม่ปฏิบัติตามสัญญาหรือสิ้นชีวิต โดยไม่มีทายาทชนชั้นปกครองหรือขุนนางเจ้าของที่ดิน ในยุโรปสมัยกลางจะมีการทำสงครามครูเสด ซึ่งการทำสงครามครูเสดก็จะเป็นการทำสงครามระหว่างศาสนา ซึ่งอาจหมายถึงสงครามระหว่างชาวคริสต์ต่างนิกายด้วยกันเอง หรือชาวคริสต์กับผู้นับถือศาสนาอื่น แต่โดยส่วนใหญ่มักจะหมายถึงสงครามระหว่างชาวมุสลิมกับชาวคริสต์ ในช่วงศตวรรษที่ 11 ถึง 13 สงครามครูเสดเป็นสงครามศาสนาระหว่างชาวคริสต์จากยุโรปและชาวมุสลิม เนื่องจากชาวคริสต์ต้องการยึดดินแดนศักดิ์สิทธิ์และเมืองคอนสแตนติโนเปิลหรือเมืองอิสตันบูลประเทศตุรกีในปัจจุบัน ซึ่งแต่เดิมเป็นอาณาจักรโรมอยู่ก่อนแล้ว กองทัพอิสลามจะเข้ามา ในตอนเริ่มสงคราม ชาวมุสลิมได้เข้าปกครองดินแดนศักดิ์สิทธิ์ เนื่องมาจากยูเซตริก ผู้นำโลกอิสลามได้เข้ายึดครองดินแดนแห่งนี้ ซึ่งเป็นยุคของคอลีฟะฮ์อุมัร ซึ่งเป็นผู้นำทางศาสนาและการเมืองของอาณาจักรอิสลาม ที่เป็นสถานที่สำคัญของสามศาสนา สงครามครูเสดเกิดขึ้นหลายครั้ง แต่ครั้งที่สำคัญที่ใหญ่ที่สุดเกิดขึ้นระหว่างศตวรรษที่ 11 ถึง 13 ซึ่งมีสงครามใหญ่ๆเกิดขึ้นถึง 9 ครั้งในมหาสงครามครั้งนี้ และยังมีสงครามย่อยๆเกิดขึ้นอีกหลายครั้งในระหว่างนั้น สงครามบางครั้งก็เกิดขึ้นภายในยุโรปเอง เช่นที่สเปน และมีสงครามย่อยๆเกิดขึ้นตลอดศตวรรษที่ 16 สงครามครูเสดนี้มีหลายครั้งหลายหนด้วยกัน ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ ที่ถือว่าสำคัญมีอยู่ 8 ครั้ง ครั้งที่ 1 เมื่อพ.ศ. 1639 ถึง 1642 แบ่งออกเป็นสองตอน ตอนแรก พวกชาวยุโรปออกเดินทางไปโดยไม่รู้ทิศทาง ไปทางยุโรปภาคตะวันออกเฉียงใต้ มุ่งจะไปรบกับคนนอกศาสนาซึ่งยังไม่รู้แน่ว่าเป็นผู้ใดจึงไม่รบพุ่งกับพวกคริสเตียนด้วยกัน ตามทางผ่านเสียก็มาก พวกที่เหลือไปถึงกรุงคอนสแตนติโนเปิล จักรวรรดิได้ช่วยพวกที่มาให้เข้าไปถึงแดนทวีปเอเชีย พวกเหล่านี้ถูกฆ่าฟันล้มตายไปเสียก็มาก ครั้งที่สอง เมื่อพ.ศ. 1690 ถึง 1692 เป็นสงครามเพื่อจะกู้ดินแดนของราชอาณาจักรละติน แห่งกรุงเยรูซาเล็มกลับคืน บุคคลสำคัญที่นำทัพไปคือพระเจ้าหลุยส์ที่ 7 แห่งประเทศฝรั่งเศส และจักรพรรดิคอนราดที่ 3 แห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ แต่ไม่เป็นผลสำเร็จ ครั้งที่สาม เมื่อพ.ศ. 1732 ถึง 1735 ระยะนี้ฝ่ายมุสลิมมีประมุขใหม่ ผู้มีสามารถมีนามว่าซาลาดิน ได้รบพุ่งชิงดินแดนที่ยังคงเหลือเป็นของพวกคริสเตียนอยู่ไปอีกอันมาก เมื่อข่าวไปถึงยุโรปกษัตริย์หลายองค์ถือเป็นหน้าที่ที่จะช่วยกู้ดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์กลับคืนมา จึงจัดเป็นทัพกษัตริย์ยกไปรบประกอบด้วย เฟรเดอริก บาบารอซา เป็นกษัตริย์เยอรมันและจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ แต่ได้ประสบอุบัติเหตุจมน้ำสิ้นพระชนม์ในดินแดนเอเชียไมเนอร์ ทัพเยอรมันจึงยกกลับ ครั้งที่สี่ พ.ศ. 1745 ถึง 1747 เริ่มจากการที่ได้มีชนชั้นสูงชาวยุโรปเดินทางไปถึงเมืองเวนิสเพื่อขอจ้างเรือขนทหารไปอียิปต์เพื่อตัดกำลังพวกมุสลิม แต่ทางนั้นก่อนแต่ชาวเวนิสเรียกค่าจ้างแพงมาก ชาวเวนิสกลับขอให้พวกนักรบไปช่วยตีเมืองแห่งหนึ่ง ที่เป็นคู่แข่งทางการค้าของเมืองเวนิสให้ก่อน จึงจะขนส่งทหารให้กับนักรบครูเสด ก็ทำตามทั้งที่ไปรบกับผู้ที่เป็นคริสเตียนด้วยกัน นอกจากนั้นยังชวนให้ไปช่วยจักรพรรดิแห่งกรุงคอนสแตนติโนเปิลไปปราบคู่แข่งของพระองค์ ทั้งนี้เพื่อเวนิสจะได้รับรางวัลเป็นผลประโยชน์ทางการค้าในจักรวรรดิโรมันตะวันออก ครั้งที่ 5 เมื่อพ.ศ. 1761 ถึง 1674 พระสันตะปาปาอินโนเซนต์ที่ 3 ได้ชักชวนให้ชาวยุโรปไปรบพวกมุสลิมทางอียิปต์ไปยึดเมืองเดมิแอนตาในอียิปต์ได้ในปีพ.ศ. 1762 แต่รักษาไว้ไม่ได้ถูกมุสลิมชิงกลับไป ครั้งที่ 6 เมื่อพ.ศ. 1771 ถึง 1772 จักรพรรดิเฟเดอริกที่ 2 ผู้ครองจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ เป็นผู้นำทัพสงครามครั้งนี้ ไม่มีการรบพุ่งกันเลย พระองค์ได้เปิดเจรจากับสุลต่านแห่งอียิปต์ เป็นผลให้พวกคริสเตียนได้รับอนุญาตให้เข้าตั้งอยู่ในดินแดนบางส่วนได้โดยสะดวกสบาย แม้ว่าดินแดนนั้นเป็นของมุสลิม ครั้งที่ 7 เมื่อพ.ศ. 1791 ถึง 1797 พระเจ้าหลุยส์ที่ 9 แห่งประเทศฝรั่งเศส ได้รับข่าวพวกมุสลิมกลับยึดครองกรุงเยรูซาเล็มได้อีก จึงนำทัพไป แต่เมื่อไปถึงอียิปต์เรือก็อับปางต้องเสด็จกลับ ครั้งที่ 8 พ.ศ. 1813 พระเจ้าหลุยส์ที่ 9 พยายามไปทำสงครามครูเสดอีกครั้ง โดยไปทางตูนิสหรือคาร์เทจเดิม บนฝั่งทะเลภาคเหนือของแอฟริกา แต่ไปสิ้นพระชนม์ที่เมืองนั้น ด้วยแรงศรัทธาดังกล่าวทางศาสนาจึงถวายพระเกียรติยศและยกย่องพระองค์เป็นเซนต์หลุยส์ ระยะเวลาทำสงครามครูเสดเป็นเวลาทั้งสิ้นประมาณ 200 ปี และสิ้นสุดลงด้วยการประนีประนอม ให้พวกคริสเตียนได้รับความสะดวกในการเข้านมัสการปูชนียสถานที่ดินแดนแต่ยังอยู่ในการครอบครองของพวกมุสลิม
สภาพสังคมยุคสมัยกลาง การขยายตัวทางเศรษฐกิจได้ยุติลงอีกครั้งในช่วงคริสต์ศตวรรษที่ 13-14 เนื่องจากเกิดสงครามร้อยปี ซึ่งเป็นสงครามระหว่างอังกฤษกับฝรั่งเศส และเกิดการระบาดของกาฬโรค ทำให้ประชากรในยุโรปเสียชีวิตเป็นจำนวนมากถึง1 ใน 3ของประชากรทั้งทวีป ทำให้เขตเมืองได้เริ่มเสื่อมลงอีกครั้ง หลังจากคริสต์ศตวรรษที่ 11 เป็นต้นมา การขยายตัวทางการค้าและอุตสาหกรรมเจริญรุ่งเรืองขึ้น โดยเฉพาะในประเทศแถบเมดิเตอร์เรเนียน ทำให้เริ่มเกิดชุมชนเมืองขึ้น อันประกอบไปด้วยชาวเมืองซึ่งไม่ได้อยู่ในสังคมฟิวดัล แต่เป็นคนรุ่นใหม่ที่ดำเนินชีวิตประกอบการค้าและอุตสาหกรรม ผลของการค้าที่เจริญรุ่งเรืองขึ้นยังทำให้สังคมฟิวดัลและขุนนางเริ่มเสื่อมอำนาจลง แต่พวกพ่อค้าเริ่มมีอำนาจมากขึ้น เนื่องจากสังคมเริ่มมองที่ฐานะความมั่นคงเป็นหลักสำคัญในช่วงเวลานี้คริสตศาสนาได้เจริญรุ่งเรืองสูงสุด อิทธิพลของคริสตศาสนาในยุโรปสมัยกลาง ในช่วงคริสตศตวรรษที่ 4-5 จักรวรรดิโรมันได้ถูกรุกรานจากพวกเผ่าอนารยชนหลายเผ่า พวกอนารยชนเหล่านี้ได้อพยพเข้ามาตั้งหลักแหล่งในดินแดนส่วนต่างๆ ของจักรวรรดิโรมันตะวันตก จักรวรรดิโรมันพยายามสร้างความเข้มแข็งให้จักรวรรดิโรมันที่กว้างขวางยิ่งใหญ่ให้คงอยู่ ด้วยการแบ่งจักรวรรดิออกเป็น7ภาค คือ จักรวรรดิโรมันตะวันตก มีเมืองหลวงอยู่ที่กรุงโรม และจักรวรรดิโรมันตะวันออก มีเมืองหลวงอยู่ที่กรุงคอนสแตนติโนเปิล แต่ก็ไม่สามารถทำให้จักรวรรดิโรมันมั่นคงอยู่ได้ พวกอนารยชนได้รุกรานจักรวรรดิโรมันหลายครั้ง เหตุที่คริสตศาสนามีความรุ่งเรือง และแผ่ขยายได้อย่างกว้างขวางเนื่องจาก 1 นะคะ จักรวรรดิโรมันในยุคนี้ขาดความสามารถในการบริหารและขาดคุณสมบัติของความเป็นผู้นำ 2. ผู้นำทางคริสตศาสนาในเวลานั้นมีคุณสมบัติที่จักรวรรดิไม่มี 3. ความแตกแยกและเสื่อมโทรมของสังคมและการเมืองในจักรวรรดิสมัยนั้น คนจึงหวังมีชีวิตอย่างมีความสุขในโลกหน้า 4. อนารยชนที่รุกรานเข้ามาได้ทำลายแต่ความรุ่งเรืองของโรมันในด้านสถาบันการเมืองการปกครองนะเท่านั้น หาได้ยุ่งเกี่ยวกับคริสตศาสนาแต่อย่างใดไม่ เมื่อจักรวรรดิโรมันเสื่อมลง สถาบันคริสตศาสนากลับมีความแข็งแกร่งมากขึ้น และเมื่อจักรวรรดิโรมันล่มสลายไป ดินแดนในยุโรปมีแต่ความปั่นป่วน ศาสนาจึงได้เข้ามามีบทบาทในเป็นผู้นำในทางจิตวิญญาณของชาวยุโรป และสามารถมีอิทธิพลครอบงำยุโรปส มัยกลางทางด้านสังคม การเมือง เศรษฐกิจ และสังคมของยุโรปสมัยกลาง หลังจากการล่มสลายของจักรวรรดิโรมันตะวันตกใน ค.ศ. 476 สภาพทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคมของยุโรปตะวันตกเต็มไปด้วยความวุ่นวายจากการอพยพเข้ามาของอนารยชนเผ่าต่างๆ แต่ช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาของการสร้างอารยธรรมใหม่ขึ้นด้วย เช่น ซึ่งมีความแตกต่างจากอารยธรรมสมัยโบราณ นักประวัติศาสตร์เรียกประวัติศาสตร์ในช่วงนี้ว่าสมัยกลาง โดยแบ่งเป็น 3 ระยะ ได้แก่ระยะต้น เริ่มตั้งแต่การล่มสลายของจักรวรรดิโรมันตะวันตกใน ค.ศ. 476 จนถึงประมาณ ค.ศ. 1000 เป็นสมัยของการก่อรูปของอารยธรรมและสังคมของยุโรปใหม่ ซึ่งเป็นสมัยที่มีความตกต่ำทางการเมือง เศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม ซึ่งนักประวัติศาสตร์เรียกช่วงเวลานี้ว่ายุคมืด การเมือง ก่อนจักรวรรดิโรมันตะวันตกล่มสลาย ชนเผ่าเยอรมันบางกลุ่มเข้ามาตั้งถิ่นฐานในดินแดนจักรวรรดิโรมันมาเป็นเวลานานแล้ว ชนเผ่าเยอรมันบางคนรับราชการเป็นทหารของจักรวรรดิโรมัน ต่อมานะคะเศรษฐกิจ เมื่อชนเผ่าเยอรมันเข้ามาตั้งถิ่นฐานภายในดินแดนต่างๆแล้ว ได้เปลี่ยนวิถีชีวิตมาเป็นเกษตรกรรมใช้ระบบนาโล่ง พื้นที่ปลูกส่วนใหญ่คือนาข้าว ข้าวโอ๊ต และข้าวบาเล่ ส่วนระบบชลประทานขนาดใหญ่ถูกละเลยตั้งแต่ช่วงเวลาสิ้นสุดสมัยโรมัน ในสมัยจักรพรรดิซาร์ เลอมานได้พยายามทำนุบำรุงโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจ ได้แก่สร้างสะพาน ขุดคลอง จัดระบบการพาณิชย์ กำหนดมาตราชั่งตวงวัดผลิตเงินตรา สังคม สังคมในช่วงเวลาสมัยกลางตอนต้นมีความวุ่นวายมาก ขาดระเบียบวินัยและความมั่นคง สังคมเมืองแทบล่มสลาย ภาวะตกต่ำ ผู้คนทั่วไปอ่านและเขียนหนังสือไม่ได้ ยกเว้นพระและนักบวช ในช่วงเวลานี้คริสตศาสนาได้เข้ามามีบทบาทสำคัญต่อการดำรงชีวิตของคนในยุคกลาง ตั้งแต่เกิดจนถึงสิ้นชีวิต โดยคริสตจักรเป็นสถาบันเดียวที่เป็นสื่อกลางระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ การที่คริสตศาสนาเข้ามามีบทบาทต่อสังคม เนื่องจากสภาพความวุ่นวายใน ช่วงปลายสมัยจักรวรรดิโรมัน ทำให้ประชาชนเข้าหาที่พึ่งคือศาสนา
นะครับ ระยะกลางนะครับ เริ่มตั้งแต่คศนะครับ 1000 ถึง 1350 นะครับ ช่วงเวลานี้เป็นระยะเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงนะครับ เนื่องจากสังคมตะวันตกมีประชากรเพิ่มขึ้น คริสตศาสนาและระบบฟิวดัลนะครับ มีความเจริญรุ่งเรืองสูงสุด และเริ่มมีพัฒนาการในหลายด้านทั้งด้านเศรษฐกิจและสังคม รวมทั้งภูมิปัญญานะครับ เศรษฐกิจนะครับ ในระยะแรกการค้าซบเซานะครับ เนื่องจากในระบบฟิวดัลนะครับ แต่ละเมเนอร์มีระบบเศรษฐกิจที่พึ่งตนเองได้ แต่เมื่อเกิดสงครามครูเสดนะครับ ซึ่งเป็นสงครามระหว่างคริสตศาสนากับศาสนาอิสลามนะครับ ผู้คนออกไปสู่โลกภายนอกทำให้เกิดความต้องการสินค้านะครับ ระบบเศรษฐกิจเริ่มมีการขยายตัวอีกครั้ง โดยเฉพาะการค้าและอุตสาหกรรมในหัวเมืองสำคัญในอิตาลีนะครับ พ่อค้าเริ่มมีการติดต่อการค้าระหว่างประเทศ การค้าทางบกมีความเจริญไม่น้อยไปกว่าการค้าทางทะเลนะครับ มีการตั้งศูนย์กลางในหัวเมืองท้องถิ่น โดยการร่วมลงทุนระหว่างพ่อค้ากับคนในท้องถิ่นครับ การเมืองนะครับหนึ่งความขัดแย้งระหว่างคริสตจักรกับจักรวรรดิแฟรงก์ล่มสลายในช่วงคริสตศตวรรษที่ 9 ดินแดนของจักรวรรดิได้แบ่งแยกออกเป็นฝรั่งเศส เยอรมัน และอิตาลีนะครับ ดินแดนเยอรมันมีจักรพรรดิปกครอง แต่ว่าไม่มีอำนาจมากนักนะครับ จนในสมัยของพระเจ้า ออตโทที่หนึ่งนะครับ ได้ทรงปกครองเยอรมันและอิตาลี สันตะปาปาจอห์นที่ 12นะครับ จึงทรงสถาปนาพระเจ้าออตโทที่หนึ่งขึ้นเป็นจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์นะครับสองนะครับ ระบบฟิวดัลเจริญรุ่งเรืองสูงสุดนะครับ ในระหว่างคริสตศตวรรษที่9ถึง10นะครับ พวกอารยชนจากสแกนดิเนเวียนะครับ ปัจจุบันนะครับ คือนอร์เวย์ สวีเดน และเดนมาร์กนะครับ ที่เรียกว่าพวกไวกิ้งนะครับ ได้เข้ารุกรานจักรวรรดิของ พวกเฟรงค์นะครับ ปรากฏว่าจักรวรรดิของพวกเฟรงค์ไม่มีกำลังเข้มแข็งพอนะครับ การป้องกันภัยจากพวกไวกิ้งตกเป็นหน้าที่ของพวกขุนนางท้องถิ่นหรือเจ้าของที่ดินนะครับ ทางสังคมนะครับ การขยายตัวทางเศรษฐกิจได้ยุติลงอีกครั้งในช่วงคริสตศตวรรษที่ 13ถึง14 นะครับ เนื่องจากเกิดสงครามร้อยปีนะครับ ซึ่งเป็นสงครามระหว่างอังกฤษกับฝรั่งเศส และเกิดการระบาดของกาฬโรคนะครับทำให้ประชากรในยุโรปเสียชีวิตเป็นจำนวนมากนะครับ ถึง1ใน3ของประชากรทั้งทวีปนะครับทำให้เขตเมืองได้เริ่มเสื่อมลงอีกครั้งนะครับ หลังจากคริสตศตวรรษที่ 11 เป็นต้นมานะครับ การขยายตัวทางการค้าและอุตสาหกรรมเจริญรุ่งเรืองขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในประเทศแถบเมดิ เตอร์เรเนียนนะครับทำให้ เริ่มเกิดชุมชนเมืองขึ้น อันประกอบไปด้วยชาวเมืองซึ่งไม่ได้อยู่ใน สังคมฟิวดัลนะครับ แต่เป็นคนรุ่นใหม่ที่ดำเนินชีวิตประกอบการค้าและอุตสาหกรรม ผลของการค้าเจริญรุ่งเรืองขึ้นยังทำให้สังคมฟิวดัลนะครับ และขุนนางเริ่มเสื่อมอำนาจ แต่พวกพ่อค้าเริ่มมีอำนาจมากขึ้นนะครับ เนื่องจากสังคมเริ่มมองฐานะความมั่นคงเป็นหลักสำคัญนะครับ ระยะปลายนะครับ สมัยนี้มีช่วงระยะเวลาระหว่างคศ 1350 นะครับ ถึง 1500 นะครับ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงระยะเวลาของการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความเป็นสมัยใหม่นะครับทั้งด้านการเมืองเศรษฐกิจและสังคม ศาสนาถูกลดบทบาทลงนะครับ ความคิดแบบอนุสนิยม เริ่มเข้ามามีบทบาทในทัศนคติและความคิดของคนในสังคม ในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่มีความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในดินแดนต่างๆ ของยุโรปตะวันตกนะครับ ทางเศรษฐกิจนะครับ เศรษฐกิจในช่วงนี้สามารถแบ่งได้เป็น2ช่วงเวลาได้แก่นะครับ 1 ช่วงคริสตศตวรรษที่ 14 นะครับ เป็นช่วงเวลาของเสื่อมโทรมทางเศรษฐกิจของยุโรปทั้งด้านเกษตรกรรม อุตสาหกรรม และการค้านะครับ โดยมีสาเหตุมาจากสภาวะสงครามและเกิดการโรคระบาดครั้งใหญ่นะครับในทวีปยุโรป ซึ่งส่งผลทำให้ขาดแคลนอย่างรุนแรง เพราะประชาชนล้มตายเป็นจำนวนมากนะครับ 2นะครับ ช่วงคริสตศตวรรษที่ 15 ระบบเศรษฐกิจได้กลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งนะครับ กิจการอุตสาหกรรมได้รับการพัฒนา ซึ่งโดยส่วนใหญ่เป็นกิจการ ด้านช่างฝีมือนะครับ การทอผ้าและการทำเหมืองแร่นะครับ ความเจริญก้าวหน้าทางด้านเศรษฐกิจในเขตเมืองทำให้ระบบเศรษฐกิจแบบฟิวดัลต้องเสื่อมลงนะครับ ช่วงคริสตศตวรรษที่ 15 นะครับ เกิดกลุ่มนายทุนซึ่งลงทุนในกิจการด้านต่างๆนะครับ สังคมนะครับ ในช่วงนี้นะครับ สังคมระบบฟิวดัลและศาสนาจักรนะครับ เริ่มเสื่อมลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ การเกิดสังคมเมืองการค้าทำให้เกิดสังคมชั้นกลาง เป็นจำนวนมากนะครับ โดยชนชั้นกลางมีสถานะอยู่ระหว่างชนชั้นสูงและชนชั้นล่างนะครับ กับชนชั้นชาวนา ชนชั้นกลางต้องการ รัฐบาลกลางที่เข้มแข็งนะครับ ในการคุ้มครองทางเศรษฐกิจขณะเดียวกันนะครับ กษัตริย์ก็ต้องการสนับสนุนจากชนชั้นกลาง ดังนั้นนะครับ จึงเกิดความสัมพันธ์ระหว่าง ชนชั้นสองชั้นนะครับก่อให้เกิดลักษณะของสังคมที่เปลี่ยนไปนะครับ หนึ่งนะครับ สังคมระบบฟิวดัลนะครับ เสื่อมสลายลงนะครับ เนื่องจากสงครามครูเสดนะครับทำให้ขุนนางต้องออกไปทำสงครามและเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก และความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจทำให้ขุนนาง ต้องยากจนลงอีกนะครับ และได้หลบหนีอพยพเข้ามาในเมืองเป็นจำนวนมากนะครับสองนะครับ ชนชั้นกลางนะครับ ขึ้นมามีอำนาจแทนที่ชนชั้นขุนนางนะครับ เนื่องจากสังคมได้เปลี่ยนค่านิยมจากเรื่องชาติกำเนิดมาเป็นฐานะทางเศรษฐกิจของแต่ละบุคคลนะครับสามนะครับ เกิดขบวนการนักวิชาการ สายมนุษย์นิยมนะครับ ที่หันไปสนใจศึกษาอารยธรรมกรีกและโรมันนะครับ นักวิชาการกลุ่มนี้พยายาม แยกนะครับความคิดทางศาสนาออกจากการศึกษาของตนเองนะครับ
การสิ้นสุดของยุคกลาง ยุคกลางในยุโรปสิ้นสุดลงเมื่อเกิด มีระบบกษัตริย์เป็นศูนย์กลางการปกครองที่เข้มแข็ง และเป็นศูนย์รวมของการเกิดรัฐชาติขึ้นในยุโรป โดยรัฐชาติที่เกิดขึ้นนี้เกิดจากการรวมตัวของคนที่มีเชื้อชาติและภาษาเดียวกัน เช่น ภาษาอังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมนี อิตาลี การรวมศูนย์อำนาจได้รับการสนับสนุนจากชนชั้นกลาง และเมืองศูนย์กลางการค้าที่เกิดขึ้นในระหว่างคริสตศตวรรษที่ 12 ถึง 13 สาเหตุประการหนึ่งที่ทำให้อำนาจของขุนนางเจ้าของที่ดินเริ่มเสื่อมลงก็คือ การนำเอาปืนไฟมาใช้ในการทำสงคราม ปืนไฟได้ถูกนำมาใช้ในการรบเป็นครั้งแรกเมื่อ ค.ศ. 1324 อำนาจของปืนทำให้ปราสาทแบบเดิมไม่อาจต้านทานอยู่ได้ กษัตริย์ได้การสนับสนุนทางการเงินของพวกชนชั้นกลาง จึงสามารถตั้งกองทัพประจำการของตนเองขึ้นมาได้โดยไม่ต้องพึ่งพาอาศัยไพร่พลของพวกขุนนาง นักประวัติศาสตร์บางท่านถือเอาปี ค.ศ. 1453 เป็นปีสิ้นสุด เพราะเป็นปีอาณาจักรโรมันตะวันออก ไบเซนไทน์ ถูกพวกเติร์กทำลาย แต่บางท่านถือว่าสิ้นสุดลงในปี ค.ศ. 1492 เมื่อโคลัมบัสค้นพบโลกใหม่ อย่างไรก็ตาม ความเจริญทางด้านศิลปวิทยาสมัยกลาง ความเจริญของศิลปวิทยาการในสมัยกลาง ความเจริญของศิลปวิทยาการในสมัยกลาง 1. ศิลปะไบเซนไทน์ ในขณะที่อาณาจักรโรมันอันยิ่งใหญ่กำลังเสื่อมลง จักรพรรดิคอนสแตนที่ 3 แห่งโรมันได้สถาปนาเมืองหลวงทางตะวันออก อันเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรไบเซนไทน์ หรือจักรวรรดิโรมันตะวันออก เมืองอิสตันบูล ประเทศตุรกีในปัจจุบัน ต่อมาเมื่อจักรพรรดิโรมันองค์ก่อนๆต่อมายอมรับศาสนาคริสต์เป็นศาสนาประจำจักรวรรดิ ดังนั้นศิลปกรรมที่เกี่ยวข้องกับศาสนามีลักษณะของการผสมผสานศิลปะตะวันตกกับศิลปะตะวันออกเป็นอย่างดี ศิลปะที่สำคัญได้แก่ สถาปัตยกรรมมีลักษณะเป็นวิหารรูปโดมโดยมีการประดับกระจกสีภายในวิหารที่สำคัญคือ วิหารเซนต์โซเฟีย วิหารอาเจียโซเฟีย ด้านประติมากรรมส่วนใหญ่เป็นพวกรูปบูชา เช่น พระเยซู 2. ศิลปะแบบโรมาเนสก์ เป็นศิลปะแบบเรียบง่าย สถาปัตยกรรมส่วนจะมีแผนผังเป็นรูปไม้กางเขน การก่อตั้ง ก่อสร้างเป็นรูปวงโค้ง สถาปัตยกรรมที่สำคัญได้แก่ หอปิซา ประเทศอิตาลี งานด้านประติมากรรมจะเป็นภาพนูนสลักด้วยหินอ่อนและโลหะไม่เป็นธรรมชาติ ด้านจิตรกรรมเป็นภาพวาดทั้งแบบธรรมดาและแบบเฟรสโก มีลักษณะแข็งทื่อไม่เป็นธรรมชาติ 3. ศิลปะโกธี มีลักษณะเป็นธรรมชาติและเป็นแบบมนุษยนิยม สถาปัตยกรรมส่วนใหญ่มีลักษณะโค้งปลายแหลมที่สำคัญได้แก่ วิหารชาร์ตที่เมืองชาร์ตประเทศฝรั่งเศส ประติมากรรมจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับศาสนาคริสต์แสดงออกมีอารมณ์ ความรู้สึก และเป็นรูปลอยออกไม่ติดฝาผนัง ไม่ติดธรรมชาติงานจิตรกรรมเป็นงานประดับกระจกสี 4. ศิลปะอิสลาม เป็นลวดลายดอกไม้ ลายเรขาคณิต และตัวอักษร นอกจากนี้มีการทำเครื่องปั้นดินเผา เครื่องโลหะ เครื่องทองเหลืองต่างๆ 5. วรรณกรรม เป็นวรรณกรรมที่สะท้อนวิถีชีวิตในระบบฟิวดัลเกี่ยวกับการผจญภัยการต่อสู้ และค่านิยมด้านความซื่อสัตย์ วรรณกรรมที่สำคัญได้แก่ มหากาพย์เกี่ยวกับศาสนาคริสต์คือ เทวนคร วรรณกรรมในสมัยนี้จะมีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับทางโลก ทั้งบทร้อยแก้วและบทร้อยกรอง 6. ด้านการศึกษา การศึกษาส่วนใหญ่มีในวัดและเน้นหนักทางด้านเทววิทยาต่อมาได้ขยายไปนอกวัด ซึ่งนำไปสู่การจัดตั้งมหาวิทยาลัยสำคัญได้แก่ มหาวิทยาลัยบาโลญา มหาวิทยาลัยปารีสในฝรั่งเศส และมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดและเคมบริดจ์ในประเทศอังกฤษ ยุคการฟื้นฟูศิลปวิทยาการ ยุคการฟื้นฟูศิลปวิทยาการ คริสตศตวรรษที่ 14-16 ปลายยุคกลางเกิดการเปลี่ยนแปลงในยุโรปที่สำคัญคือ เกิดการขยายตัวของชนชั้นกลาง เกิดความเสื่อมของศาสนาคริสต์และที่สำคัญ อำนาจกษัตริย์ค่อยๆ กลับคืนมา ส่งเสริมให้เกิดการรวมตัวเป็นรัฐชาติต่างๆ เกิดขึ้น เช่น อังกฤษ ฝรั่งเศส และสเปน มีการติดต่อค้าขายตามเมืองต่างๆ ทั้งที่ในยุโรป ผู้คนตื่นตัวเรียนรู้ศิลปวิทยาการของชาวกรีกและโรมันโบราณ ทำให้เกิดสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการ ซึ่งเริ่มขึ้นที่ดินแดนอิตาลีก่อนแล้วแพร่ไปยังส่วนต่างๆของทวีปยุโรป ยุคนี้สิ้นสุดลงเมื่ออาณาจักรโรมันตะวันออกวงเล็บกรุงคอนสแตนติโนเปิลถูกพวกเติร์กทำลายในปีค.ศ. 1453 ยุคการฟื้นฟูศิลปวิทยาการถือเป็นจุดเชื่อมต่อของประวัติศาสตร์สมัยกลางกับสมัยใหม่